ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุหม่องซุบ่อนเนาะ อีย่ามัดมาเปิดเพลงอะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอุปกรณ์ทั้งหมดเนาะที่เราสั่งมาเฮ็ดเรือน เดี๋ยวสิมารวมว่าเบิดเท่าใด
มาหางัวหักข่อย
เพลงก็ติดลิขสิทธิ์คิดว่า ไม้ครบแล้วเนาะได้มาครบแล้วไม้ ไม้รวมเบิดนี่ ไม้บ่ได้ซื้อเนาะไม้เราเอง จ้างค่าสร้างหกพัน เฉพาะค่าสร้างหกพันแต่ว่าบ่ได้รวมค่าไม้ เพราะไม้ไม้ไว้ไม้เจ้าของเนาะ ครบแล้วไม้ บาดนี้หินกับทรายสั่งมาแล้ว หินกับทรายนี่อย่างละครึ่งรถ อย่างละครึ่งรถพันแปด เสาเก้าต้นเนาะ เพราะว่าสิต่อข้างหลังเก้าต้น เขาไหลเป็นแมตร สามต้นนี่ สามต้นนี่พันสี่ สามต้นพันสี่เก้าต้น สามพันสี่พัน สี่พันหมดแล้ว สี่พันถ้วนเนาะ สี่พันใส่กับหกพัน รวมใส่กับไม้พอดีเป็นหมื่นหนึ่ง หมื่นหมื่นเอ็ดแปดร้อย ยังบ่ครบเด้ออุปกรณ์หมื่นเอ็ดแปดร้อยเบิดไปแล้วหมื่นเอ็ดแปดร้อย ยังหลังกะสีแล้วก็เหล็ก เหล็กเพราะว่าเราจะมาเทคานมัน เหล็กเส้นจักสิเบิดเท่าใดแหละ บัด เฮ็ดพู้นแหละเดี๋ยวสิรวมเบิ่งให้ให้ใหม่เนาะ รวมสู่ฟัง ว่าสิเบิดเท่าใดที่เราสิก่อออกมานี่สิก่อออกมาทางหลังนี่ เราสิก่อออกมาสามห้องเนาะ ห้องละสามเมตร รวมแล้วก็เก้าเมตร เทิงกระเทิบทั้งเทิงน้ำมัน ก็สิประมาณสิบเมตร พอต้นนาก็สิลื่นออกมาประมาณ แปดสิบเซนหรือว่า เก้าสิบพู้นแหล้วเราบ่ฮู้ มันต้องมีกระเทิบเนาะเฮือน แล้วก็บ่มีหยังหลายเนาะมันสิมีส่ำนี้แหละ ส่วนเขามาเฮ็ดพู้นแหละบัดนี้หาแต่มื้อมาเฮ็ดเนาะหาแต่มื้อขึ้น ขึ้นแล้วจักเบิดเท่าใดเดี๋ยวสิมารวมให้ฟังใหม่ มันน่าสิตกที่ละสามเมตร น่าสิตกใกล้กันกับเรือนครัวเลย ประมาณนี้ ห้องละสามเมตรเนาะ ก็บ่มีหยังหลายแต่คลิปนี้ก็ได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้แหละท่านผู้ชมไว้ไว้พ้อกันคลิปหน้า